ครบเจ็ดข้อถ้าเป็นค่ารับรองใช้ แวต ไม่ได้
คืออันนี้คือประเด็นว่าเป็นใช้ แวต ไม่ได้เลยใช่ไหมครับรอง
ใช่ค่ะ ให้ ให้ลงบัญชีรวม แวต ใช้สิทธิ์รวม แวต เป็นค่าใช้จ่ายได้อย่างเดียว รวม แวต
อาจารย์เจี๊ยบต้องถามว่าน้ำน้ำอเมซอนที่ซื้ออเมซอนมาอันนี้อันนี้ไม่ใช่ของอันนี้ของโรงแรมนะที่ซื้อมาอย่างเงี้ยครับเป็นค่ารับรองไหมครับ ค่ารับรองไหม
ซื้อกินเองเลยค่ะ
ไม่ของของ Yellow ไง Yellow สมมติ Yellow ซื้อมาเลี้ยงลูกค้าอย่างเงี้ย Yellow ซื้อมาเลี้ยงลูกค้าคุณว่าอันนี้คือค่ารับรองไหมครับ
อาจารย์สอนไปแล้วค่ะ
อ่าแปลว่าเขาต้องตอบกันได้นะอ่ะพี่พอรับ
คืออาจารย์มานพกำลังถามอย่างนี้ค่ะว่า อาจารย์มานพประกอบธุรกิจคือการให้อบรมสัมมนา
ก็คือบริษัท Yellow อ่ะ
เป็นบริษัทของ Yellowtraining เนี่ยนะคะให้การบริการอบรมสัมมนาแล้วมีการจด แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขาถามถึงค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายในการไปซื้อกาแฟมาแจกลูกค้าทุกคนซึ่งแล้วแต่คนว่าคนนี้จะกินน้ำอะไรนั่นนะฮะแล้วเขาก็ไปขอบินใบหนึ่งจากโรงแรมมาและโรงแรมก็ออกบินมาให้
อืม
ซึ่งบินนั้นเขียนว่าอะไรคะอาจารย์
ค่าค่ากาแฟ
อ่ะก็เขียนรายละเอียดเลย
มะมอคค่าเย็นอ่ารายละเอียดทุก
รายละเอียดของทุกคนเขียนมาแบบละเอียดเลยว่าของใครเป็นชาไทยมอคค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคาปูอย่างเงี้ยเขาเขียนมาหมด
อ่า
อาจารย์มาโนถามว่าบินใบนี้เป็นค่ารับรองใช่ไหม
อ่าเป็นค่ารับรองไหมฮะเราเราต้องวิเคราะห์ก่อนเป็นไหมคุณว่าเป็นค่ารับรองไหมฮะ ค่ารับรองเราก็บอกอยู่เป็นเครื่องดื่มชากาแฟใช่ไหมฮะที่เลี้ยงรับรองลูกค้าไอ้ตัวเนี้ยคุณถือว่าจะเป็นค่ารับรองไหมฮะ อ่าไม่เป็นไม่เป็นแล้วมันเป็นอะไรฮะ
ไม่เป็น เป็นต้นทุน
เออแปลว่าอาจารย์เจี๊ยบสอนได้นะอ่าโอเค
จาก
แต่ถ้าเกิดกลับกันนะถ้าถ้าเกิดไอ้กาแฟนี้เนี่ยผมซื้อในนามสำนักงานบัญชีที่รับทำบัญชีแล้วผมซื้อไปเลี้ยงลูกค้าที่มาติดต่อไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้จะกลายเป็นค่ารับรองทันทีแล้วใช้สิทธิ์แวตไม่ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับว่าประเภทธุรกิจของเรานะว่าไอ้ตัวนี้มันจะคือต้นทุนหรือจะไม่ใช่ต้นทุนนะ
ทำบัญชีที่มาติดต่อทำบัญชี แล้วจะทำให้นักบัญชีของเรารู้ได้ยังไงว่าอันนี้คือต้นทุนหรือไม่ใช่ต้นทุนที่เราทำอะไรขึ้นมานะคะ อ่าใบสำคัญจ่ายแล้วก็เขียนลงไปด้วยว่าใช้มาทำอะไร
อืม
นะอาจารย์
ดังนั้นเวลาที่เราไปสมัครงานแล้วเราไปทำงานเป็นนักบัญชีนะครับแม้ไม่ได้จบบัญชีมาเนี่ยคุณก็ต้องบอกให้คนอื่นๆที่เขาไปจ่ายตังค์บอกเราใช่ไหมฮะว่าบิลพวกนี้มันค่าอะไรใช่ไหมฮะเราจะได้ลงใช้สิทธิ์แวตได้ถูกต้องนะ
ใช่ค่ะเพราะบางทีกรรมการซื้อมากินเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นค่าใช้จ่ายต้องห้าม